สวนผักชายาคะน้าเม็กซิโกไลน์ 0833025674 ยินดีต้อนรับครับท่าน แขกผู้มีเกียรติครับเนี่ยฮะ เอาไว้ระดับนี้นะฮะอย่างที่บอกระดับตา เขาจะแตกพุ่มสวย พอ ตรงเนี้ย พอปลูกได้แล้วนะครับเราก็จะเอากล้วยมาแซม นะครับร่องนี้เราก็จะสูบน้ำใส่ เราพูนดินขึ้นมาแบบนี้ เพื่ออะไรครับ เราจะทำเห็ด ฟางครับเราก็จะเอาฟางมากองสุมๆระหว่างแถวกล้วย พอกล้วยเขาโตเราก็ตัดใบกล้วยแชะแชะแชะสุมเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยฮะ ในเนี้ยจะเป็นที่หมักปุ๋ยแล้วก็เลี้ยงไส้เดือน ใครที่เลี้ยงไส้เดือนใส่วงบ่อใส่กระถางอะไรผมไม่ทำครับผมเลี้ยง ลงดินเลย หนีก็หนีไปก็ช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา นะฮะนี่ก็จะเป็นสไตล์ของสวนผักชายา คะน้าเม็กซิโกนะครับเราก็จะปลูก นะขวาสุดมากลางมากลาง ซ้ายสลับกันไปแบบนี้นะครับใครสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับสวนผักชายาคะน้าเม็กซิโกไลน์ 0833025674